สวัสดีครับวันนี้ Mazda CX-5 นะครับ ติดชุดขาจับคานขวางของ Thule นะครับ เป็นตัวตรงรุ่นไม่ดัดแปลงไม่เจาะตัวรถนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้มีกุญแจล็อกนะครับ ตัวขาจับเองนะครับจะเป็น Thule รุ่น 7107 EVO นะครับสำหรับรถ Fixed Point นะครับ จะยึดตรงรูเดิมบนหลังคาเลยนะครับ ไม่มีการเจาะเพิ่มนะครับ ขาจับนะครับจะมีกุญแจล็อกกันขโมยทั้ง 4 ฝั่งนะครับ ส่วนตัวคานขวางนะครับจะเป็นตัว Wing Bar EVO นะครับ สามารถใช้กับอุปกรณ์ Thule ได้หลากหลายรุ่นนะครับ เอาไว้ติดกล่องนะครับ ติดตะแกรงบรรทุกสัมภาระนะครับ หรือว่าแร็คจักรยานได้นะครับ หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ description หรือใต้คำอธิบายนะด้านล่างนะครับ มีช่องทางการติดต่อร้านทุกช่องทางเลย สวัสดีครับ